ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะครับ เรา ถูกปลุกตื่นจากที่นอนนะด้วยอุณหภูมิ 15 องศา จะขึ้นไปพิชิตเขาสามเหลี่ยมกัน อาหลงบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่สวยที่สุดของทริปนี้ ผู้เริ่มทริปนะฮะ ลงทุนมาจากเชียงใหม่อยากตื่นตี 4มาเดินขึ้นเขา <laughs> นี่ตัววางแผนพี่ชาย
จะรอดไหม
ขอบคุณไกด์กิติศักดิ์อาหลงครับอาหลงขอบคุณมากๆเลย
ครับผมครับ
ครับ ตอนนี้เราให้ดูความชันของเส้นที่รถขึ้นไปฮะ แต่ตอนนี้เราก็คงจะไม่มีทางเลือกแล้วเพราะมาครึ่งทางแล้วฮะชันที่ไหนก็ต้องไปฮะ เราเริ่มเดินกันตอนตี 5นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆคุมการหายใจ อาลงบอกว่า เราจะเดินประมาณ4ยกนี่ยกแรกแล้วฮะ เหนื่อยเลยว่ามันทางชันมากเลย ชันนะ 4-5 องศาได้
ไม่มีทางให้พักก็ขึ้นอย่างเดียว
เป็นไงบ้างหนึ่ง
เหนื่อยมาก
สู้ๆตั้งใจมาแล้ว สมาชิกน่าจะหายไปคนมั้งเนี่ยแอบนอนข้างล่างมั้ง <laughs> ถึงยัง เย้ ถึงแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมา จุดสูงสุดของผาสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ตอนนี้รอพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ เราเป็นชุดแรกที่ขึ้นมานะครับ มีกันทั้งหมด5คนนะไกด์2ท่าน นักท่องเที่ยว3ท่านนะ พระอาทิตย์ขึ้นทำงานแล้วนะครับวันนี้ทำงานเลทนิดนึงขึ้นมา 6:40
เขาแปลงสารฮะ
ตอนนี้บนยอดผาสามเหลี่ยมนะครับ อากาศที่ดูได้จากในโทรศัพท์ 11 องศานะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นมาได้สัก 15 นาทีแล้ว ใช่ อากาศหนาวน่าจะ 11 ตอนนี้มัน 12 องศา แต่ว่าเหมือน 11 เพราะเรายืนนิ่งอะ เขาขึ้นมากันหมดแล้วเราก็เตรียมตัวลง นะ พิชิตได้แล้ว
หนาวมาก
ลุย หนาวมากเลยนะ
รักไม้นี้ค่ะ
<laughs> ไปลุย ได้เวลาเดินลงแล้วนะครับ ก็จะชันอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ โอเค thank you ได้อยู่สู้อยู่แล้ว อาจจะช้าสักนิดหนึ่ง <laughs>
นวีดเป็นไงบ้าง
สุดยอด
<laughs> เออ
สุดยอด นาวิทย์ทำสำเร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินลงมาได้ประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะครับด้านหลังก็เป็นสนสามใบฮะ ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าจะ8 โมงแล้วพระอาทิตย์กำลังสวยเลย ระหว่างเส้นทางที่เราเดินมานะครับ เราจะเจอมะเขือป่าขึ้นเยอะมากเลยฮะ แต่เราบอกว่ามะเขือป่าพวกนี้เราจะกินเป็นอาหารไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์เมาเหมือนพวกเห็ดป่าครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่เราควรจะรู้ครับบางทีเราคิดว่ากินได้ มันไม่ได้มีประโยชน์และมันกลายมีโทษกับเราด้วย บริเวณนี้ จะเป็นป่าสนนะครับ สนขึ้นเยอะมากเลยฮะ ความสวยงามของดอกไม้ป่านะครับ ที่เราเจอตลอดเส้นทางนะครับ สวยงามมากๆเลยฮะแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรฮะ สวยมากเลยครับ ตอนที่เราขึ้นมาตี 5นะฮะเราไม่เห็นทางอะไรเลย เราเห็นแต่เส้นทางที่ไฟฉายส่องนะฮะ ตอนลงนี่สิ เส้นทางโคตรจะสวยเลย โอเค ในสุดเราทำสำเร็จ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยสุดๆเลย พี่หนึ่งเหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อยเลย
<laughs> ดูทางด้านหน้านะครับ ทางที่เรามาเมื่อคืนนี้ <laughs> เรา <laughs> โอ้โห โอ้
ทำตัวให้ต่ำ
โห
เออแล้วข้างหน้าแม่งมีรถบรรทุกสวย
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง กลับ เข้ามาในเมืองเชียงใหม่นะครับ เราจบทริปที่บ้านกุ๊บกับแล้วนะครับ เส้นทางที่เห็นก็ว่าจะเป็นลูกรังแดงนะฮะ ถ้าจะมาที่นี่โอกาสที่จะเอารถเข้ามาเองน่าจะยากฮะ นอกจากว่าคนขับโฟร์วิวเก่งๆนะฮะ เพราะว่าเส้นทางจะเลาะชายเขาไปเรื่อยๆ ด้านซ้ายมันก็จะเป็นคล้ายเหมือนหน้าผา มีโอกาสเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับ